แฟนๆมากันเยอะมากเลยนะคะคุณแอมวันนี้มาสร้างสีสันให้กับเวทีเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับผม ครับผม
และในวันนี้นะคะคุณเชน
อยากจะถามคุณแอมนะครับ รู้สึกยังไงครับกับการมางาน DAD ครั้งนี้ครับผม
งานของเราในวันนี้ค่ะ สนใจในรุ่นไหนเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวแอมให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็แฟนคลับช่วยกันดูนะครับ
อ๋อตรงกันอย่างนี้เลย
ก็ ให้เขาลงตังกันครับลงตังกันแล้วก็ซื้อให้แอม
มีแฟนๆคนไหนสนใจไหมคะ ยังไงนะคะก็แฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยอยากจะฝากผลงานนะคะถึงแฟนคลับ
ครับผม
ยังไงบ้างคะเชิญเลยค่ะ
ก็ ยังอยากจะให้ติดตามชมผลงานของแอมต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการตอบรับกับเพลงแรกนะครับเพลงผวังค์ที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้เพลงแรกนะครับ แล้วก็ หวังว่าถ้ามีกระแสตอบรับดีๆผมก็จะมีซิงเกิลที่2ออกมาครับ
ยังไงนะคะเป็นกำลังใจนะคะเชียร์แอม The STAR กันด้วยค่ะก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะคุณแอมที่มาสร้างสีสันให้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณคุณแอมมากนะครับผม
ครับผมครับ
ยังไงนะคะพรุ่งนี้นะคะเวลาเดิมเลยพบกับศิลปินเวที
เสียงปรบมือด้วยนะครับ
The STAR ของเราเช่นเคยนะคะซิวี่ค่ะ
ใช่ครับ
The STAR